7 เทคนิคแก้ปัญหาเด็กกินยาก ปัญหาเด็กกินยากคือพฤติกรรมการกินที่ไม่ดี เป็นปัญหาอันดับต้นๆของการเลี้ยงลูก เมื่อรับสารอาหารสำคัญไม่เหมาะสมเพียงพอ ก็ส่งผลให้เกิดปัญหาโภชนาการตามมาในภายหลัง แล้วการรักษาเด็กกินยากควรทำอย่างไร วิธีการแก้ไขทางโภชนาการเฉพาะหน้า เด็กที่มีการเจริญเติบโตล่าช้า มักเกิดจากการได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ โดยเบื้องต้นอาจเน้นที่สารอาหารสำคัญและเมนูอาหารแลกเปลี่ยนที่ให้พลังงานอย่างโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน การแก้ไขทางโภชนาการควรทำร่วมกับการปรับพฤติกรรม เพื่อให้เด็กมีพฤติกรรมการกินที่ดีขึ้น ทางด้านทัศนคติต่อการกิน ปริมาณ และชนิดของอาหาร ต้องอาศัยการเสริมสร้างวินัยการกินที่ดี การปรับสิ่งแวดล้อม กิจวัตรประจำวัน รวมถึงการเปลี่ยนพฤติกรรม และทัศนคติของพ่อแม่ต่อการกินของลูก โดยเฉพาะการเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ลูก โดยมีเทคนิค 7 ข้อดังนี้ เทคนิคที่ 1 ปรับกิจวัตรให้กินและนอนเป็นเวลา ไม่นอนคร่อมมื้ออาหาร และงดมื้อดึกเมื่อถึงวัยเหมาะสม เทคนิคที่ 2 งดกิจกรรมโลดโผนหรือกิจกรรมที่เด็กชื่นชอบมากก่อนมื้ออาหาร เพราะเด็กจะให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากเกิน จนไม่ยอมรับประทานอาหาร เทคนิคที่ 3 งดสิ่งบันเทิงที่ดึงดูดความสนใจบนโต๊ะอาหาร ไม่ว่าจะเป็นของเล่น ตุ๊กตา และหน้าจอทุกชนิด เทคนิคที่ 4 จัดจานอาหารที่มีปริมาณพอเหมาะกับเด็ก ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป โดยหากเด็กโตพอ คุณพ่อคุณแม่ควรให้โอกาสลูกเป็นคนตักอาหารเอง เพื่อกำหนดสิ่งที่ตัวเองต้องการ เทคนิคที่ 5 จำกัดเวลาการกินไม่เกิน 30-35 นาที งดอาหารอื่นระหว่างมื้อ โดยเฉพาะนม ผลไม้ที่มีรสหวาน เพราะจะทำให้อิ่มง่ายจนได้รับสารอาหารหลักไม่เพียงพอ เทคนิคที่ 6 พฤติกรรมของผู้ปกครองบนโต๊ะอาหาร ไม่ควรกดดัน หรือบังคับให้เด็กกินอาหาร ไม่โกรธหรือแสดงอารมณ์ไม่ดีใส่ลูก ไม่ติดสินบนลูกด้วยอาหารชนิดที่ลูกชอบ โดยเฉพาะเป็นรางวัลเมื่อลูกยอมกินอาหาร เทคนิคที่ 7 ค่อยๆเพิ่มปริมาณอาหารที่ไม่ชอบทีละนิดทีละนิด ให้เด็กมีโอกาสได้เห็นจนชินตา ได้สัมผัส ได้ดมกลิ่น โดยอาจชักจูงด้วยรูปลักษณ์ภายนอก เช่น ทำเป็นตัวการ์ตูน หรือสิ่งที่เด็กชอบ เมื่อเริ่มคุ้นเคย ก็เพิ่มโอกาสที่เด็กยอมหยิบอาหารชนิดนั้นมากยิ่งขึ้น ลูกไม่ยอมกินข้าว และลูกเลือกกิน เป็นเรื่องปกติที่พบได้ตามวัย 1-5 ปี หัวใจหลักของการฝึกเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้ดียิ่งขึ้น คือความเข้าใจและความใจเย็น พยายามค่อยๆฝึกเด็กอย่างสม่ำเสมอ และไม่ควรแสดงออกให้เด็กๆรู้ว่ากำลังกังวล หรือมีอาการหงุดหงิดกับพฤติกรรมการกินของเขา เพื่อให้เกิดสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีของลูกรักของคุณ